พาทัวร์มา หาของกินขนมเฮ้ย ขนมขนมขนม ขนมน้ำนี่เต็มเลย นี่ขนมขนมน้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ นี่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  อะไรเร็ว โอ้ยเต็มหมดเลยอ่ะ นี่นี่นี่ เอาเลยหยิบเลยหนึ่งจุดแปดสิบแปดโหดูโค้กแปด แปด ฮะ เดี๋ยวหาของกินกันตรงนี้นี่ทีมพันนี่ให้ดูอะไร อันนั้นตีนไก่อุ้ยโจ๊กไก่จริงเลยตีนไก่ไม่พอ นี่อันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว หานี่เอ็นไก่ข้อไก่ ข้อไก่เอ็นไก่นี่ข้อไก่เอ็นไก่ แถวนี้เขาดูตีนไก่นะชอบตีนไก่ไหมเนี่ย นี่เห็นไหมโอ้ยแพงนะเว้ย ขอบอก
อืมอันนี้มันต่อต่อต่อห้าร้อยกรัม
สามสิบหก ต่อห้าร้อยกรัมคิดเป็นครึ่งโลอ่ะ
ครึ่งโลนะ
นี่เห็นไหม นี่นี่พามาดูนี่
ส่วนใหญ่เขานับเป็นจินจิน
นี่นี่เห็นไหมครึ่งโลไหมนี่
ครึ่งโล
นี่มีขนมพวกขนมขนมก็ครึ่งโลเนาะ
ส่วนใหญ่ครึ่งโลห้าร้อยกรัม
อันนี้เราก็กินเนี่ยขนมอร่อยเนี่ยประจำเนาะ โอ้ยนี่ขนมกินกินหมดเลยเนาะ ไปหาอะไรกินก่อนปะ แล้วไข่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  ไข่ไปไปเฮ้ยบอสหาอะไรกินปะ
จะซื้อน้ำปะจะเอาอะไร
นี่ซื้อซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยซื้อ เลือกเลยปะ
ให้เลือกเลย
เลือกน้ำน้ำมีน้ำรับปิดด้วยอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเลือกน้ำนะ